ยักษ์เป็นคนสร้างจึงได้ชื่อว่าแท้งน้ำยักษ์ นะบังหูโมบังตาแลมาไหลนะสัพพหุลาปฏิโยอาคัจฉายะอาคัจฉาหิเอหิจงไหลตบเบาๆสามครั้งจงไหลจงไหลจงไหล
เนี่ยครับ เวลากินก็จะกิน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 แล้วก็เก็บไว้ในกระเพาะของเขา ซึ่งกระเพาะของเขาก็จะมีด้วยกันสี่กระเพาะใช่ไหมครับพี่รู้ใช่ไหมครับ ควายเขาจะมีด้วยกันอยู่สี่กระเพาะ แปลว่าห้า อ่าสำหรับ ก็จะมี ตาแต้ม แก้มจ้ำอ่องคอขาวสังขาขาว แล้วก็ป้องขาวดำใช่ไหมครับ ลำดับแรกครับ ลำดับแรกครับตาแต้มที่ชี้ให้ดู จะเห็นเป็นวงสีขาวรอบดวงตานะครับ ส่วนนี้เรียกว่าตาแต้มแล้วก็แก้มจ้ำจะมีจุดสีขาวบริเวณบริเวณบริเวณแก้มทั้งสองฝั่งครับผม ตาแต้มอ่า อุปกรณ์ต่อพ่วงก็จะมี อันนี้เรียกว่าเชือกตะข่ายครับผม อันนี้เรียกว่าสาย แล้วก็เวลาใช้งานก็จะมีการต่อแอก แอก สายโยง แล้วก็ต่อไปที่แอกน้อยครับผมแล้วก็จะเป็นอุปกรณ์การเกษตร ที่เราจะใช้ไม่ว่าจะเป็นคันไถ หรือว่าเป็น
เจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ วัดจากนะครับ วัดจาก อ่าบริเวณพื้นที่เหยียบนะครับ ไปบริเวณแค่ตะโหนกที่หลังนะครับ อ่าตะโหนกคุณหนุ่มเอครูวิทย์ครูวิทย์จับตะโหนกควายให้ดูหน่อยครับบริเวณไหนนะโดยประมาณครับ
ครับผม
อันนี้ยังเป็นควายเด็กอยู่เลย ฟันน้ำนมยังไม่หลุดเลยนะครับ ใช่ครับ อ่าอ้าว คุณหนุ่มที่พี่บางคนสงสัยว่าควายมี อ่า
เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูฟันน้องนะครับ
เดี๋ยวเราดูว่าควายมีฟันบนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราทดสอบกันนะฮะ
บ้านดินอยู่ทั่วทุกมุมโลกนะครับสำหรับในประเทศไทยของเราเองนะครับ ที่ยังคง มีให้เห็นส่วนใหญ่ทุกวันนี้นะครับ ก็จะเป็นในรูปแบบของรีสอร์ทนะครับ ก็จะมีรูปทรงที่แตกต่างกันไปนะครับ เป็นทรงกลมบ้างทรงเหลี่ยมบ้างนะครับ ต่อมาเรามาดูคุณสมบัติของบ้านดินกันนะครับ บ้านดินนะครับ เราสามารถสร้างได้ด้วยตัวเราเองนะครับ ไม่จำเป็นต้องจ้างช่างนะครับ สร้างได้ในราคาที่ประหยัดนะครับ เมื่ออุณกลางวันนะครับ เมื่ออุณหภูมิภายนอกร้อนภายในบ้านดินจะมีอุณหภูมิที่เย็นสบายนะครับ ถ้าเกิดทุกท่าน ได้ผ่านจะเห็นบ้านดินนะครับ ที่ที่บริเวณตรงข้ามแปลงหนึ่งนะครับ ตอนนี้น้ำท่วมก็เลยไม่ไม่สามารถเข้าชมได้ ถ้าเกิดท่านได้เข้าไปก็จะรู้สึกว่าบ้านดินเย็นนะครับ กลางกลางคืนนะครับเมื่ออุณหภูมิภายนอก เย็นหรือหนาวภายในบ้านดินจะอบอุ่นนะครับ อุ่นกว่ากลางแจ้งนะครับ ตากกับดินจะดีที่สุดนะครับ เพราะน้ำจะซึมผ่านลงไปในดิน แต่ลานปูน ก็ตากได้ แต่เราต้องเอาฟางไปรองก่อน เพราะถ้าเกิด พอ น้ำออกจากดินก็จะไปดูดกับปูน มันจะกลับก้อนอิฐดินดิบลำบากนะครับ ก็เติมดินใส่ให้เต็มนะครับ แล้วก็ใช้เกรียงฉาบจุ่มน้ำแล้วก็มาปาดนะครับ ถ้าเกิดเราทำใช้งานก็ไม่จำเป็นต้องเอาเรียบสวยงามนะครับ แต่ถ้าเกิด ร้านที่เขาทำขายเขาต้องปาดให้เรียบเพื่อเพื่อความสวยงามนะครับ ถ้าเกิดเราทำใช้เองที่บ้านก็ปาดเลยนะครับ ถ้าเกิดมีร่องมีรอยขรุขระก็เวลาเราไปเชื่อมต่อก้อนต่อก้อนนะครับ ก็ก็จะเชื่อมต่อได้ดีกว่ากันนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะทำการยกไม้แบบนะครับ พร้อมๆกันสองคนนะครับ ยกขึ้นพร้อมกันนะครับ เราก็จะได้ก้อนอิฐดินดิบนะครับ ที่มีขนาดมาตรฐานนะครับ อย่างแบบนี้นะครับ เมื่อยกไม้แบบขึ้นเสร็จนะครับ เราก็จะเก็บรายละเอียดตามมุมนะครับ มือจุ่มน้ำแล้วก็ลูบเลยนะครับ เพราะว่าเวลาก้อนอิฐดินดิบแห้งแล้วจะมีความคมนะครับไอตัวแกลบที่ที่ดึงขึ้นมาเวลาแห้งจะคมนะครับ เราก็เก็บรายละเอียดนะครับ เราจะทำการตากไว้เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์นะครับ ทุกๆสองวันเราก็จะจับก้อนอิฐดินดิบตั้งขึ้นแบบแบบในภาพนะครับ ตั้งขึ้นทุกๆสองวันจนก้อนอิฐดินดิบของเราแห้งสนิทนะครับ เราถึงไปก่อกำแพงสร้างบ้านได้นะครับ ต่อมาเราจะรู้ได้ยังไงว่าก้อนอิฐดินดิบของเราที่แห้งแล้วสามารถ ใช้งานได้นะครับ มีส่วนผสมที่ ได้ใช้ได้นะครับ ต่อมาเราจะทำการทดสอบนะครับ เดี๋ยว เราจะทำการทดสอบโดยการยกก้อนอิฐดินดิบนะครับ ขึ้นสุดแขนแล้วก็ปล่อยลงพื้นนะครับ ถ้าเกิดก้อนอิฐดินดิบแตกเป็นสองส่วน ปล่อยลงพื้นเลยนะครับ ไม่แตกนะครับ ถือว่าส่วนผสมใช้ได้ แต่ถ้าเกิดแตกแบ่งครึ่งนะครับ สองส่วนถือว่าก็ยังใช้ได้ หรือว่าสี่ส่วนนะครับ ก็ยังส่วนผสมใช้ได้ แต่ถ้าเกิดแตกละเอียด ถือว่าส่วนผสมใช้ไม่ได้ เราก็นำดิน ดินเราไปใส่ถังแช่น้ำแล้วก็ย่ำใหม่เติมส่วนผสมใหม่นะครับ สำหรับ การทำก้อนอิฐดินดิบนะครับ ก็จะมีรายละเอียดดังนี้สำหรับในการก่อเราก็ไปก่อในแนวนอน แล้วก็เทพื้นนะครับ เทคานแล้วก็ก่อเหมือนอิฐบล็อกแต่เป็นแนวนอนนะครับ ก็จะเว้น เว้นก้อนก้อน นะครับ เพื่อรับน้ำหนักนะครับ สำหรับฐานคนติดดินนะครับ ก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ มีท่านใดสงสัยเชิญสอบถามได้เลยนะครับ เชิญเลยครับ
ใช่หรือไม่ตอบใช่ครับ ยักษ์เป็นคนสร้างจึงได้ชื่อว่าแท้งน้ำยักษ์แต่ไม่ใช่ยักษ์ในวรรณคดีหรือละครพื้นบ้านของเรานะครับผมเป็นยักษ์ตัวเป็นๆท่านมีนามตามบัตรประชาชนว่าท่านดรวิวัฒน์สัญญกำธรหรืออาจารย์ยักษ์ของพวกเรา สร้างขึ้นเพื่ออะไรเพื่อแก้ปัญหาน้ำแล้งการขาดแคลนน้ำ ในถิ่นทุรกันดาร ประตูบานที่สองมีขั้นตอนในการสร้างอย่างไรขอเรียนเชิญพี่ก๊อตเป็นผู้ให้คำตอบครับ
ครับ ขอเปิดประตูบานที่สองนะครับ ขั้นต้นนะครับ ให้เลือกพื้นที่สูงครับ ปรับพื้นที่ให้ราบเรียบ ปักหมุด ตีเส้นเป็นวงกลม ให้ได้เส้นผ่านศูนย์กลาง ห้า เมตร ขุดลึกลงไป สาม เมตร ปักด้วยไม้ไผ่ สานด้วยไม้ไผ่ ฉาบด้วยปูนเพื่อความแข็งแรง ต่อมาทำเหมือนเดิมครับ ต่อขึ้นมาอีก สาม เมตร
จากพื้นนะครับขึ้นอีกสามเมตร
ปักด้วยไม้ไผ่ สานด้วยไม้ไผ่ ฉาบด้วยปูน ข้างล่าง สาม เมตรนะครับ ข้างบน สาม เมตร รวมเป็น หก เมตร สามารถเก็บน้ำได้ทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่น ลิตรครับ วิธีการเติมน้ำเข้าแทงนะครับ มีอยู่สองวิธีด้วยกัน หนึ่ง จากน้ำฝนธรรมชาติ สอง จากเครื่องสูบน้ำจากแหล่งน้ำลำธารนะครับ หากไม่มีไฟฟ้าสามารถใช้พลังงานแสงอาทิตย์ หรือแผงโซลาร์เซลล์ได้ครับ ต่อมาประตูบานที่สาม ขอเชิญพี่บูลต่อเลย
ครับประตูบานที่สามเรามีขั้นตอนในการใช้อย่างไรเมื่อเราได้น้ำแล้วนะครับระบบท่อเราจะใช้ระบบกาลักน้ำนะครับผมกาลักน้ำสามารถเปิดทีเดียวน้ำข้างล่างสุดก็จะไหลออกมาจนหมดนะครับผม ตรงนี้จะเป็นท่อระบายน้ำนะครับผมขออนุญาตคณะผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับผมเนื่องจากว่าก๊อกตัวนี้ ตั้งขึ้นในวันอังคารซึ่งเป็นวันแข็งและตรงกับการเกิดสุริยุปราคา มันเปิดยากครับมันจะต้องใช้สุภาพสตรีที่ไม่เคยมีประวัติการด่าสามีขออาสาหนึ่งท่านครับ ไม่มีหรอครับ ไม่เป็นไรครับปัญหามีไว้ให้แก้ไม่ได้มีไว้ให้กุ้มเรามีแผนสองไว้สำรองเราจะต้องแก้ด้วยคาถากำกับ นะบังหูโอบังตาแลมาไหลนะสัพพหุลาปฏิโยอาคัจฉายะอาคัจฉาหิเอหิจงไหลตบเบาๆสามครั้งจงไหลจงไหลจงไหล เพียงแค่นี้เราก็จะมีน้ำแล้วครับผม คณะผู้ใหญ่มีคำถามใดไหมครับ ท่องได้ครั้งเดียวครับผม ครับผมหากคณะผู้ใหญ่ไม่มีคำถามใดแล้วนะครับผมกับผมจ่าสิบเอกธนบูรณ์มีสันเทียขออนุญาตยุติการทำหน้าที่ วิทยากรเพียงเท่านี้ก่อนจากขอฝากคำ
ขออนุญาตเชิญบริเวณด้านนี้นะครับ ครับขออนุญาตเชิญวิทยากรประจำสถานีเลยครับ
ครับสวัสดีครับเชิญทางนี้นะครับ เดี๋ยวรอพี่ด้านหลังสักครู่หนึ่งครับ ครับก่อนอื่นก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีและยินดีต้อนรับนะครับกับผมจ่าสิบเอกชัยพรบัวทองนะครับเป็นวิทยากรประจำฐานดินโคลนถล่ม ดินโคลนถล่มก็คือมวลดินและหินนะครับที่เคลื่อนตัวลงมาตามลาดเขาด้วยแรงอิทธิพลของแรงโน้มถ่วงของโลก ดินโคลนถล่มที่มักจะเกิดขึ้นในประเทศไทยส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับน้ำเสมอครับ
แล้วก็ ห่วงยางนะครับ ก็ ข้ามลำน้ำภายในระยะเวลาที่เรากำหนดนะครับ ก็คือ สี่สิบห้า นาที ที่สำคัญนะครับ เน้นย้ำพวกพี่ๆจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของ เพื่อนสมาชิกภายในกลุ่มของพวกพี่ๆนะครับ ครับผมครับ วันครับ เต็มวันแล้วก็จะมีหลักสูตรยาวครับ จะได้เล่นแน่นอนครับทุกสามนะครับเด็กแดงสองครับ
เราเล่นน้ำบ่อยแล้ว
ก็อันนี้เป็นหนึ่งในฐานที่เราได้เผื่อพวกพี่ๆเก่งกว่าผมอีกนะ
ประชาชนทั่วไป ครับก็อันดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญ
บอกก็บอกอย่ากินมาไง
สวัสดีครับ ภายในชีวิตครับ สำหรับปัญหาที่คนในเมืองเจอบ่อยๆนะครับ คือไม่มีที่ดินเพาะปลูกนะครับ ในวันนี้ผมจะมาแนะนำ นะครับ เราจะแก้ไขโดยการที่ว่าเราจะใช้ พื้นที่ เราจะแก้ไขปัญหาโดยการที่ว่าเราจะใช้พื้นที่ เช่น ดินระเบียงหรือว่า
ขอโทษด้วยนะครับคือวันนี้ มาทำงาน
ครับ
ส่วนแนวตั้ง ส่วนแนวตั้ง
ในการทำนะครับ ครับผมอันนี้เป็นการหมักดองครับเป็นของหมักดองเราก็จะใช้ผลไม้สามส่วนน้ำตาลทรายแดงน้ำผึ้งหนึ่งส่วนนะครับหมักไว้สามเดือนนะครับถ้าใส่น้ำตาลทรายแดงก็ต้องมาเติมให้เขาทุกสิ้นเดือนจนกว่าจะครบสามเดือนแล้วก็หมักต่ออีกหนึ่งเดือนก็สามารถรับประทานได้เลยครับ เขามีแอลกอฮอล์ครับมีอยู่ประมาณยี่สิบห้าดีกรี
อย่าตกนะขี้เกียจให้เขางมอีก save อยู่ save อยู่
แต่ก่อนพื้นที่ตรงนี้เป็นเป็นพื้นที่ทิ้งขยะเป็นบ่อบ่อขยะ
เอาขยะไปไหนอ่ะ ปรับปรุง
เขาก็ ปรับปรุงขยะออกมาแล้วก็มาปรับปรุงทำเป็นพื้นที่ของโคกหนองนา
ต่อไปของเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการ น้ำในพื้นที่นะครับลำดับต่อไปครับเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาปากท้องปัญหาเศรษฐกิจครัวเรือน ที่ตามหลักการว่า ฐานหัวคะนาทองคำครับขออนุญาต เอ็น พี นะครับ
เพราะว่าเราสูบน้ำขึ้นจากที่
กินได้ทุกอย่างเลยถ้าเอาผักลงนะ
ได้ครับ ปลูกทั้ง สวนกลางเตี้ยเลี่ยดินเลยครับ
ก็น้ำมันถึงหมด
เป็นโล่งโล่งครับ ยังไม่ยังไม่ชุ่มแบบนี้ยังไม่เขียวแบบนี้
ปัญหาด้านรายรับและรายจ่ายของเรานั่นเองนะครับ ความค่าของชีพสูงมากนะครับไม่ว่าค่าน้ำค่าไฟนะครับค่า อะไรต่างๆมากมายที่สำคัญที่สุดนะครับคือค่าอาหารการกินนะครับถ้าเราไม่ทำนะครับ ค่าอาหารการกินเนี่ย เปลืองมากที่สุดเลยนะครับ นะครับทางวิธีแก้ปัญหานะครับจะเห็นได้ว่าเกษตรกรเองนะครับ ที่เขาทำนานะครับเขายังหาซื้อพืชผักผลไม้ในตลาดไว้รับประทานซึ่งมันขัดกันนะครับ แต่ให้เห็นว่าครับในตลาดนะครับพริกนะครับ กิโลกรัมนะครับหกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะครับ ส่วนมะเขือนะครับราคาสามสิบบาทต่อกิโลกรัม นะครับกะเพราก็สี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมหากเราลดหย่อนนะครับค่าใช้จ่ายด้านนี้ได้นะครับจะเป็นจะนำส่งเสริมให้เกษตรกรและประชาชนทั่วไปนะครับ ได้ทำนะครับหัวคะนาทองคำนะครับ หัวคะนาทองคำคืออะไรนะครับคือเดิมหัวคะนาทองคำเล็กล้นนะครับบางนะครับในชนบทไม่มีค่าอะไรเลยนะครับเรามาประยุกต์นะครับ ให้คะนากว้างขึ้นอย่างน้อยสามเมตรโดยประมาณมีความลึกหนึ่งเมตรโดยประมาณนะครับและถูก ขุดท้องร่องในนานะครับ เมื่อเราทำหัวคะนาทองคำเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะได้อะไรนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
ใช่ครับเวลา
ขออนุญาตนะครับ
เขาเรียกว่าเกิดระบบนิเวศใต้น้ำอ่ะ หน้าเลนมากกว่าถึงสี่ร้อยถึงหกร้อยชนิด ที่เราหมักตรงนี้นะก็จะเกิดขึ้นเอง
ได้ดีได้ผลประโยชน์ดีด้วย
คือว่าแล้วก็คือว่าติดพัฒนาทองคำ
ประมาณนะ
อย่างเกษตรกรนะหัวคะนาของเกษตรกรก็จะมีพื้นที่ไม่เยอะ
เราเดินบน ประมาณนะหัว ทุกอย่างนี้ อันนี้ผักขวดสุราลำพายนะ ได้ เขาจะเข้ามาช่วย ติดในประเทศมันเกิด
ถึงบ้านบ้านรุ่นพี่อะเขาเลี้ยงปลาตลอดเขาว่าชอบไปซื้อน้ำมันพืชมาคือให้มันกิน อันนั้นคือเรื่องของ
มีของกินนะครับสังเกตว่ามีของกิน
การดูการได้เรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาของขยะแล้วก็การ
ก็ยินดีต้อนรับคณะทำงานของเรา ลงทะเลปุ๊บพลาสติกเป็น ไมโครพลาสติกพลาสติกนี่มากที่สุดนะครับอันนี้ขยะพลาสติกเนี่ย มากที่สุด นะเพราะเราใช้กันทรัพยากรกันฟุ่มเฟือยนะครับ ปลากินเข้าไป เป็นไมโครพลาสติกเป็นฝังในเนื้อปลาเรากินปลานึกว่าจะสุขภาพดีที่ไหนได้ กินปลาสอดไส้ไมโครพลาสติกตั้งแต่ต้นทางคือบ้านของเรา นะครับเริ่มที่ตัวเราแล้วก็จบที่ตัวเรา ยังไม่ต้องไปถึงกับว่า ทำระดับประเทศระดับอบตระดับเทศบาลทำยังไงนะครับเพราะทุกอย่างมาเริ่มจากเราเพราะฉะนั้นอย่าปิดสำนึกของเรานะครับได้อะไรได้อะไรบ้างขยะมันมีมูลค่า
ความเข้าใจในการใช้ชีวิตอยู่กับป่า ปัญหาการบุกรุกพื้นที่สงวนในการจัดหาพื้นที่ทำกินนะครับ เช่นปลูกอ้อยปลูกข้าวโพดปลูกมันสำปะหลังนะครับ แล้วก็นำสารเคมีมาใช้นะครับ โดยใส่ในจำนวนมากๆเข้าครับทำให้ผืนป่าเราเสื่อมโทรมนะครับ ขยายเป็นวงกว้างนะครับ เมื่อถึงฤดูฝนนะครับ ก็เกิดเป็นน้ำป่าไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือน ในพื้นที่ราบนะครับ เนื่องจากเป็นการ
อยู่ครับแล้วก็ไม้ขนาดส่วนใหญ่จะเป็นไม้ในตระกูลไม้ปลูกเพื่อสร้างมูลค่านะครับให้กับครัวเรือนนะครับ หรือว่าเอามาทำเฟอร์นิเจอร์นะครับ ไม้กลางครับจะเป็น อยู่ใน ตระกูลไม้ผลนะครับอย่างเช่นมังคุดละมุดลำไยนะครับเป็นต้นนะครับต่อมาก็เป็นไม้เตี้ยนะครับไม้เตี้ยเนี่ยจากสังเกตครับจะเป็นไม้ทรงพุ่มที่
คนเอาถ่านครับ ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ฐานการเรียนรู้คนเอาถ่านก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวครับผมครูพจน์ครับพันตรีวรพจน์สร้อยคำแล้วก็ครูวรจาก ถาวรจากสังวรนะครับ สำหรับนะครับฐานนี้นะครับสืบเนื่องทุนยังอยู่นะครับนำมาเผาถ่านนะครับด้วยถังน้ำมันหรือถังเหล็กสองร้อยลิตรในเตาเหมือนกันครับขออนุญาตครูวรครับ
ครับขอบคุณครับพี่พจน์ครับ ครับขออนุญาตนะครับเดินเข้ามาดูใกล้ๆได้นะครับอันนี้เป็นโมเดลนะครับจำลองตัวโน้นเลยนะครับยกสามถึงห้านิ้วนะครับนำมาทะลุปล้องนะครับทุกปล้องนะครับแล้วก็จะได้ที่เก็บน้ำส้มไม้นะครับต่อไปไม้เสี้ยมไปแหลมนะครับ สิบถึงสิบสองท่อนเราจะทับเป็นคอกมาเกี่ยวสำหรับเป็นคอกนะ เพื่อใส่สังกะสีและเอาทรายใส่ด้านในนะครับ สำหรับอุปกรณ์ทำเตาถ่านพอทำแล้วพอได้เตาแล้วเราก็มาทำการเจาะนะครับ ด้านด้านบนนะครับเราจะวัดจากท้ายถังห้านิ้วนะครับ ด้านหน้าถังห้าความสูงก็จะแปดนิ้วนะครับ ความกว้างความสูงเนี่ย
เออเหมือนฮอร์โมนชาโคอะ
ส่วนด้านหลังนะครับจะเจาะตรงข้ามกับด้านหน้านะครับแต่จะเจาะให้ติดขอบถังเลยนะครับ สูงสี่นิ้วกว้างหกนิ้วนะครับสำหรับปล่องควันออกด้านนี้นะครับ
เป็นข้อมูลครับ
นะครับคร่าวๆนะครับ การทำถัง การวางถังก็สิบห้าองศาครับ
ครับผมลำดับต่อไปครับเดี๋ยวเรา
ครับ
พืชที่ต้นอ่อนนะครับ ที่ห่มเว้นระยะนิดนึงครับ เพราะว่าพอมันห่มปุ๊บมันจะเกิดภาวะร้อนชื้น เพราะภาวะร้อนชื้นเนี่ยมันจะทำร้ายโคนต้น ถ้าเป็นต้นไม้อ่อนครับ แต่เป็นต้นไม้ที่โตโตแล้วใหญ่แล้วเนี่ยก็ก็ ไม่เป็นไรนะครับ แต่แต่หลักแล้วคือต้องห่มเว้นระยะนิดนึงเพื่อให้ระบายความร้อนนะครับ อ่าประมาณนี้ครับ ยิ่งห่มหนาก็ยิ่งดีครับ เพราะว่าเราจะสามารถควบคุม
มีใจความว่านะครับหลักสำคัญ ก็ต้องมีน้ำน้ำบริโภคน้ำใช้น้ำเพื่อการเพาะปลูกเพราะชีวิตอยู่ที่นั่น ถ้ามีน้ำ